ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องสันชาแนล วันนี้จะพามารีวิวเกี่ยวกับ ปั๊มชักนะครับ ใช้กับมอเตอร์มหัศจรรย์ ร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์300 วัตต์ครับ หลังจากใช้งานได้มาเกือบ 1 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะพามารีวิวว่าคุณภาพจะเป็นอย่างไรครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ตั้งของ ปั๊มชักนะครับ จะมีมอเตอร์มหัศจรรย์พ่วงกับปั๊มชักนะครับ แล้วก็จะมีระบบเบรกเกอร์ คัทเอาท์หลังเตา ตัวปรับความเร็วของมอเตอร์ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อดูดน้ำบาดาลนะครับ เอาโดยใช้ปั๊มชัก ดูดขึ้นมาเก็บไว้ในถังแล้วก็จ่ายออกไป ใช้ในบ้าน แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ ว่ามอเตอร์มหัศจรรย์จะใช้ได้ทั้งไฟ AC และ DC จริงหรือไม่ ก่อนอื่นเราจะโยกคัทเอาท์ไปทางด้าน DC นะครับ นำ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มา จ่ายกับมอเตอร์มหัศจรรย์ ความแรงของมอเตอร์ก็ขึ้นอยู่กับแดดนะครับ แดดแรงก็มอเตอร์หมุนเร็ว แดดอ่อนก็มอเตอร์หมุนช้า อันนี้เราก็จะดับแล้ว เดี๋ยวเราจะลองใช้ไฟบ้านดูนะครับ ไฟ AC ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ เข้ามาที่เบรกเกอร์ และก็เข้ามาที่ตัวปรับความเร็วมอเตอร์ และมาที่คัทเอาท์หลังเตา เราก็จะเปิดเบรกเกอร์ให้ไฟเข้าไปที่ตัวปรับความเร็วของมอเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็จะโยก มาทางด้าน AC 220 โวลต์ มอเตอร์ก็เริ่มหมุนครับ แต่ยังช้าเราก็ลองปรับ ตัวปรับความเร็วของมอเตอร์เอา ตามใจเราเลยครับ แบบบ้านๆครับ อยากแรงก็หมุนให้เร็ว อยากให้ออกช้าก็หมุนช้า เราจะใช้ในจังหวะช่วงไม่มีแดดนะครับ หน้าฝน ฝนตกไม่มีแดดเนี่ย เรา จึงจะเปลี่ยนมาใช้กับตัวนี้ครับ ตัดปัญหาเรื่องไม่มีแดด แต่ถ้าหน้าหนาวหน้าร้อนนี่ก็ แดดแรงดีครับ ไม่ต้องพึ่งไฟบ้าน ใช้ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลย หมุนแรงดีครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกวิธีการต่อแบบคร่าวๆนะครับ สายเส้นนี้นะครับ มาจากมอเตอร์มาเข้าหลักกลางของ คัตเอาท์หลังเต่านะครับ เข้าหลักกลางครับ แล้วก็ ด้านบนนี้อีกด้านหนึ่งก็ สองเส้นนี้มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอามาแช่ หลักที่1ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับ ไฟบ้าน มาเข้าตัวปรับความเร็วของมอเตอร์ แล้วก็เข้าไปที่หลักที่2ของ คัตเอาท์หลังเต่า เนี่ยครับ ถ้าโยกไปด้านบนก็จะเป็น DC โยกมาด้านล่างก็เป็น AC ง่ายๆครับ แบบบ้านๆ ไม่สับสนครับ เดี๋ยวเราก็มาลองดู ความแรง ของมอเตอร์นะครับ ที่ได้ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์300 วัตต์ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเช้า แดดกำลังดีเลยครับ มอเตอร์ก็หมุนเร็วครับแดด ถือว่าใช้ได้เลยครับ ปั๊มน้ำได้แรงมาก มอเตอร์หมุนเร็วดี เดี๋ยวเราไปดูความแรงของน้ำกัน นะครับน้ำแรงดีครับ รดน้ำต้นไม้ได้สบาย ไม่เสียค่าไฟสักบาท ถือว่าเป็นการประหยัดได้ดีครับ ก็เป็นความเร็วของมอเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆเราก็จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นหลักนะครับ ไฟบ้านเราจะใช้ในยามไม่มีแดดอย่างเดียวนะครับ หมุนใช้ได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นถังน้ำที่สูบมาเก็บไว้ในบ้านนะครับ เพื่อเก็บมาใช้ไว้ในบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำนะครับ เอามาเก็บ ไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ครับ คลิปนี้ผมหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ฝาก กดติดตามช่องช่างสันต์ ชาแนลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ